ย้อนกลับไปสมัยต้มยำกุ้ง ประเทศไทยฟื้นฟูเศรษฐกิจด้วยการท่องเที่ยว ชื่อว่าแคมเปญ Amazing Thailand ล่าสุดแคมเปญนี้ถูก relaunch อีกครั้งหนึ่ง ด้วยความ negative ของประเทศไทยด้วยพลังลบขั้นสุด คือประเทศไทยเนี่ยส่งเสริม2เรื่อง ก็คือเรื่องของการท่องเที่ยวนะ คุณเศรษฐาเนี่ยเชิญชวนยิ่งกว่า วีซ่าฟรีเนี่ยตรงไหนฟรีได้ฟรี ขอให้มาเที่ยวเถอะกระตุ้นเศรษฐกิจหน่อย แล้วก็สภาเนี่ยผ่านร่างกฎหมายสมรสเท่าเทียม ส่งเสริมการเท่าเทียม นับว่าเป็นประเทศที่ก้าวหน้ามากๆ ถ้าเทียบในภาคพื้นเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ แต่ล่าสุด เซเลบริตี้ชื่อดังคุณเมย์สองใหญ่อินศรีเชียงใหม่ เซเลบริตี้คือรวยแบบอลังการ บินไปยุโรปเหมาเครื่องเพชร นั่ง front row ชมแฟชั่น สะสมแอร์เมส อลังการมากใช้ยันลูกบวช เครื่องเพชรเนี่ยโอ้โห มาเป็นเหมืองมาเป็นอะไร ล่าสุดคุณเมย์ ลง IG เขียนว่าวันนี้จะไป Route 66 Club Bangkok มา Security ด้านหน้าไม่ให้ฉันเข้า เขาบอกสาวสองไม่ให้เข้า งงมาก ฉันไปมาทั่วโลกไม่มีใครเคยที่จะมาปฏิเสธฉัน ไม่ให้ฉันเข้า เป็นอะไรที่ Amazing Thailand อีกอย่างหนึ่งที่เคยเจอ #Route 66 Amazing ไหม Amazing ไหม มันไงอะ ต้องดูหน่อยนะคะ รัฐมนตรีการท่องเที่ยวหน่อย ตรวจเช็คหน่อย พี่หนูอนุทินหน่อย ดูหน่อยสิยังไงกระตงกระเทยสาวส่งสาวสองอะไรไม่ให้เข้ายังไงกัน คุณเมย์นี่เขาเป็น ไฮโซอย่างหนักเลยนะ